สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่องเบลล่าชาแนล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงตามใจปากค่ะพี่น้องค่ะ จะว่าไปแล้วก็ไม่ได้เจอช่วงนี้มันนานแสนนานเลยนะคะ ตั้งแต่ตั้งท้องนะคะทุกคน วันนี้เบลกลับมาแล้วจ้า ตอนนี้เบลก็อยู่ที่บ้านเกิดนะคะ อยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์จ้า มากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเจนูเจ้าเก่าเจ้าเดิมข้างบ้านค่ะ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกิน แต่ก็แซ่บอยู่เด้อ ก่อนจะไปกินเบลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ มากินมาเด้อจ้ามากินก๋วยเตี๋ยว พอดีว่า กลับมา กลับมาออกพรรษาเด้อค่ะ กลับมาออกพรรษานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเบลจะคลอดมกรานะคะ เบลก็จะไม่ได้มากลับบ้าน เบลก็จะไม่ได้กลับบ้าน ก็เลยมาเยี่ยมคุณตาคุณยายมาดูบ้านด้วยนะคะ ก็เลยกลับมาก่อน ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วเด้อ เออ แล้วก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านๆต่างจังหวัดบ้านเฮาจ้ะ มื้อเช้าก็ฝนตกนะคะพี่น้องค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ค่ะ อืม แคบหมูค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเจนุชค่ะ แซ่บ คือบ้านนอกอะปลอดโปร่งดีค่ะพี่น้องค่ะ พอฝนตกเนาะ อันน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วม ก๋วยเตี๋ยวหมูไก่ มาเลยจ้ะ ข้าวเที่ยงค่ะพี่น้อง เพิ่งแต่เฮ็ดเวียกเรือนแล้ว อันนี้ก็บ่ายโมงแล้วเด้อ แซ่บ อืม คลิปอาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือว่ามากดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเบลกลับไปหาเด้อแต่จะช้าหน่อยนะคะ ย้ำว่าช้า <laughs> ยิ่งมาต่างจังหวัดยิ่งไม่ค่อยได้เล่นเนาะเพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยดี ขออภัยในเสียงรถวิ่งนะคะ เพราะว่า นั่งอยู่ริมถนน นั่งอยู่ริมถนนเด้อ แซ่บ มักกินก๋วยเตี๋ยว ก่อนท้องว่ามักแล้วพอท้องมักหลายกว่าเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อืม มื้อวานก็ไปตักบาตรเทโวเนาะจ้ะ ตักบาตรเทโวนะคะ อืม ไปแล้วอีพออะ โอ้ยบ่ได้ยินพ่อใหญ่ ถามพ่อใหญ่
ขอไอ้แม่สิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว
อันว่า บ่ได้ยินเอิ้นใส่แล้ว
มากินก๋วยเตี๋ยว
บ่ได้ยิน
รถรถรถแล้วออกอีหลีแปดสองเจ็ด
อืมอีเบนว่าถือ
งั้นฟันนี่เราไปนี่
เฮ้
อยากเขากล่องนะเขา
เฮ้อยากเข้ากล้องเฮ้ใส่ล่ะ
แล้วก็เข้ามาเป็นเล่นน้ำอยู่
คุณสวัสดีครับกัน สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
โย
โยธกามครับ ขี้ดื้อขี้มึนครับ ผู้ใดไปเล่นอยู่นั่น
สามีบักกาพี่เบิร์ด
อืม
พี่บูมีหน้าขวัญ
อืม
แล้วก็ผู้เหลือง
อืม มวนบอ น้ำไหลกว่าเมื่อวานบอ
นะครับแปะแค่นี้ แล้วก็เขา
อืม
แต่เขาเป็นคนที่เจ็ด
บอก
แต่เขาแหละลงลงลึกสุด แต่เขาลงลึกสุด
ลึกสุดมึงบ่ย่านติ
ยังยัง เขาว่าลึกสุดโคตรลึกแต่มันลึกแบบ
อืมมักง่ายเด้อ
อีหลี
น้ำพัดไหลไปเด้อ
มาแต่งงานเพิ่มก่อน
อืม
เฮ้ย
ลูกเจนุชค่ะเว้าเป็นเป็นพี่น้อง ไปเล่นน้ำแกงมาน้ำล้นหนทาง ทางเข้าบ้าน สิบปีแล้วกำลังท่วม ปีนี้น้ำหลาย จังหวัดใดท่วมเนี่ยนะจ๊ะบ้านใครน้ำท่วมบ้าง เป็นกำลังใจให้นะคะ เห็นปะ ไปหาอาบน้ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหยังสิฟอยหยัง มาฟอยให้พี่ๆเขาฟังมึง อืม มาฟอยให้พี่ๆเขาฟังมึง
ขอ
ขอหยัง
สองขอสองร้อย
อืม
ขาเบิ่งกินนม
อืม อ
เฮ้ยหืนึ่งร้อยพอ
ม เป็นกาว เป็นกาวเนาะ เขาค่าเขากล่องขอสองร้อยพี่น้องมึงมันว่า
หนึ่งร้อยพอหนึ่งร้อยแล้วหนึ่งร้อยพอ
อืม มันไหนเงินอยู่
เงินเมื่อตาก
เบิดละพี่เอ็มมาไปซื้อเหล้ากินเบิดละ มันบอกเป็นพี่น้อง ฉันบอกกับมัน กินกับเป็นเว้ากับเป็น เฮ้ย กินก็เป็นเว้าก็เป็น อืมอืมอืม รถแล่นเบิดมือ ข่อยบ่ทนแต่สิแงกรถแล่นเบิดมือ มื้อนี้บ่ฮ้อนเลยจ้ะเพราะว่ามื้อเช้าฝนตกแรงแรง มื้อเช้าฝนตกบ่อย่างคักเลย มันก็เลยชุ่มๆเย็นๆ
เอ้ยเขาฝากไป
ระวังอยู่บ้าน
ว่า อัก
อืม ลูกพี่เธอเมาเหล้า
เอ้า เด็ก
<coughs> มันเมาเหล้าตัวมันจำบ่พาลุงว่า ถามหาน้อง
โลกอ่ะอุ้ย
อุ้ยโอ้ย โต๊ะแตกอุ้ยนี่เด้อหน้าคนโต๊ะแตกโอ้ย โต๊ะแตก มันดื้อยังวะ คนนั่งกินอยู่มาตัวคนดมจังไหน
เออ
สุดยอดหมูจะย่านไผ กินสุอยาง อืม
เขาอ่ะกินกินทุกอย่างที่ที่ที่อยู่ในโลก ยกเว้นพ่อกับแม่
อืม โห ช่างมัน
ไม่ไม่สิ
มันมาตดใส่กล่อง
เออ
ยังวะ
ก๋วยเตี๋ยวเจนุชบ่ได้ส่วนๆมากินน่ะมัน
ไผ
ก๋วยเตี๋ยวเจนุช
เออเป็นหยังสิบ่ซื้อก๋วยเตี๋ยวเจนุแซ่บก็กินบ่แซ่บก็ต้องกินเพราะมันอยู่ข้างเรือน
อืม <laughs>
<laughs> คันนางของมาให้ตากับยายนี่จะบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเจนุชเขาหูเลยอ่ะ
เออเขาหูเลย
อืม
หิวข้าว
จำไปไหมครับ
อืมอืม
อย่าไปยกนิ้วใส่จั่งซั้นนิสัยเสีย อุ้ย
มันมันว่อนแล้วเออมันว่อนแล้วนี่
เขาคนเห็นทั่วประเทศเดะนี่ อืมคนเขาเห็นทั่วประเทศเดะนี่
ใกล้แล้วนี่ เออ
นี่ก็ได้เบิ่งแน่น่ะพี่บอมเบิ่งบ่พี่บอมมากินก๋วยเตี๋ยวแหน่
อัดคลิป อันนี้อัดคลิปไว้ลง YouTube อืม
บ่
เรา เราตัวแดงเป็นหลานไง
อืม
อ๋ออาก้อนก้นไหลดู
เออก็ไปกดไลค์ให้แน่ มันนี่แหละมันหูอยู่ว่าถ้าคนกดไลค์ยอดวิวเป็นล้านมันมา
อืม
มันมาขอเงิน ค่าข้าวกล้องขอสองร้อยมันมา
ฉลาดลงฉลาดแรง
เฮ้ย อืมหมกสลัดหลวง
อืม เมื่อคืนจักเป็นหยังถามเลาเบิ่ง
ว่าเขา เพิ่มอีกคำหาว่า
อืม ห้องเอ้า
หึถามพี่เบลพี่เบลจักเป็นหยังเมื่อคืน
ขันคอหนึ่งบาท เอาบอก
มันทอดไก่มันแล้วก็ไปนอนบ่
อืมโอ้ยหิวข้าวไปทอดไก่มาหิว
ถ้ากินตำส้มมีหนังกำลังสีกับปุ่นไม่ใช่ส้ม
เอ้า แล้วก็ตัวกินของเผ็ดก็ไหนน่ะ
แม่นบ่
แม่น
อืมก็บ่บอกเบิดถ้วยเลย
น้องสิดิน น้องสิเพชร
เดี๋ยว เดี๋ยวนึงอะเจ็บตา
นั่น
ตาจ่อย
นั่นคำบอกจะมันมาจากทางไหน บอกเป็นพูดบอกกะเป็นกินกะเป็นเถียงกะเก่งเอ้ยเบิดเท่านี้แหละ
นี่
งืดคน
ไปต้องสีเขาไปได้บอกตู้ดูตู้เป็นหยังตู้ตู้ บอกอยู่นี่
อืม
อืม
เบิด
แซ่บ
แทบ อืมสิบสองนาที
ตำเลยหิวข้าวละ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กด subscribe บอกด้วย
บ๊ายบาย
เร็วๆ บ๊ายบาย กด subscribe ให้ด้วย
ค่ะ
ต้านั่นบื้นให้มันซ้ำกัน
<laughs>
ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
อิหยังอีกโอ้
ให้เจอกันใหม่จ้า